ว่าจะไม่ได้ไปถ่ายให้เขาจะไปปล้น
ปล้นว่า
มีโลโก้เอาเงิน
เอาเงินมา
เออ
ปล้นเลยอะ
เท่าไหร่ก็ได้เออ
มา
บ้านเราอย่าเรียกว่าปล้น ขอความกรุณา
ไลฟ์สด
โลเดี๋ยวจะเจอ
ดูเยอะด้วย ชื่อก้อยค่ะชื่อก้อย ชื่อเก๋
แต่จริงๆอ่ะเออพวกปั๊มน้ำมันอ่ะ ไม่ได้หรอก ถ้าเรามีรถอ่ะเราเติมน้ำมันได้ทุกเทป
อ๋อ คือได้แต่เขายังไม่ซื้อ คือถ้ารูปแบบอะมันปิดได้ค่ะเช่า ก็ไม่มีปัญหาเหมือนก่อน ที่เขาขายไอ้ บีควิกหรืออะไรอะที่เป็นแบบพวกศูนย์เช็ครถ
ตรวจเช็ครถ
อันนั้นก็เหมาะ
แต่ก็ไม่ได้
เหมือนตอนหลังว่าไม่ได้
นึกว่าแบบปั๊ม
ก็เลยยังไม่เข้า
เลยอ่ะ
เลยยังไม่เข้า
โอ้ย บีซีมัน
corporate เออ อุ้ยนี่สวยมากเลยอ่ะ
เนี่ยเนาะแบบโอ้สวยมากสวยมาก อันนี้ยืนได้ใช่ไหมคะสาหร่าย
อันนี้ไม่ได้แล้วค่ะ
ถ้าเพิ่งยืนก็ จมไปเลยลวกไปเลย
อันนี้เริ่มเข้าดึกดำบรรพ์ยังคะ
ใช่ไหมคะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ส่วนด้านในเดี๋ยวเราจะเข้าไป ส่วนนึงครับที่ยังพอเข้าได้
ตรงนี้เรียก ป่าอะไรต้น
เรียกป่าเสม็ดโบราณครับ
อ๋อ
พื้นที่ของป่าเสม็ด
ป่าเสม็ดโบราณโหรูปนี้สวยจังอ่ะ
สวยมาก
สวยอ่ะ
สวยมาก
ดูดูดูน้องเจถ่ายรูปมาสิ
รูปเดียวได้รูปเดียว
ได้รูปเดียวใช่ไหมเวลาถ่ายมาหลายๆรูป
เป็นทะเล
ดีดีถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
เป็นทะเลมาก่อนเพราะทรายที่นี่เป็นชนิดเดียวที่ทะเลครับทรายแก้ว
อ๋อหนูว่าไม่
ก็เปลือกหอยที่เราค้นพบที่นี่คือชนิดเดียวกับที่ทะเลครับ เขาเรียกว่าป่าหลังทะเลหลังจากที่น้ำทะเลมันลดลงไปก็
ก่อนที่เปลือกโลกมัน
ซากที่ทิ้งไม้คือ
ก็เลยชิมเลย
แต่นี่น้ำจืด
ควายบ้าง
มันจะเป็นน้ำฝน
อ๋อ
ไม่เอางั้นเลยเหรอพี่
เออเอาก็เห็นแบบทะเล
สวยอะ
นึกว่ามีความน้ำก่อย
ใกล้ทะเลแต่ว่า
ไม่ได้ทำนะ
สวยสวยสวย
ใสแต่ข้างล่างมันนั่นนะ
แต่มันจืด
ป่าเสม็ดอะไรไม่รู้ป่าเสม็ด
ป่าเสม็ดโบราณ
ป่าเสม็ดโบราณครับ สวยสวยบอกเลย
ต้นเขาเนี่ยเป็นไม้เนื้อแข็งครับชาวบ้านก่อนหน้านี้นิยมนำเขาไปทำ ถ่าน ตัดทำ เสาทำถ่านทำ
ไม่ต้องกลัวหรอก
งั้นอันนี้คือต้นอะไรคะ
ถ้าถ้าถ้าล่มก็เอ้ย
เสม็ดขาว
ถ้ามีอะไรเกี่ยวกับเรือก็เนี่ยปีนขึ้นต้นไม้ก็จบ
ก่อนอย่างเงี้ย
ถูกไหมครับ
อะไรนะ
ถ้าถ้าถ้า มีอะไรอ่ะเนาะ
อันนี้สวยมากเลย
โอ้ดูทางเข้าดิ
ทางเข้าสวย
ดูทางเข้าดิ
ต้นหลักร้อยปีที่เราเห็นซ้ายมือนี่ก็เป็นร้อยปีครับเพราะมันจะเป็นพืชที่โตช้า
อืม
เป็นไม้ที่ อยู่ในน้ำที่โตช้าอยู่บนบกก็ได้ในน้ำ
พี่เคยมีใครมาถ่ายหนังไหมครับ เคยมีคนมาถ่ายหนังไหมครับ
ที่หยดเออที่หยดใช่พี่ก็อ่านมาว่าเป็น ที่หยดนะ
อันนี้ตรงไหนอะ
พี่ก็มีช่องสามครับ
ละครเหรอคะ
แต่เขาสวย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 ถ่ายไว้ได้หลายรูปคนไว้ได้หลายอัน
แต่ถ่ายน่าจะจบ ปิดกล้องนะปิดที่นี่นะ
อุ้ยงั้นเราก็ไปดูที่หยดแล้วเธอว่าฉากไหน
ยังไม่ดูเลย
พี่ก็ไม่ดู
แค่พักแรก
เนี่ยมันมีความขลังเนอะถ้าตอนกลางคืนอะ
สีเขียวสีอะไรด้วยสวย
แล้วไฟลงมาเป็นร่องร่องนะ
อ๋อเขาผูก
โพเพอย่างเงี้ย
เขาผูกสีไว้เพราะว่ากันเออเป็นเหมือนแสงสว่างเนาะให้ให้เป็นสัญลักษณ์นะครับ
พี่คะขอพี่คะขอที่ไฟ
ได้จ้ะได้จ้ะ
อ๋อนี่ สวยอ่ะสวยจริงสวยจริง
ตามหน้าเนี่ย
สวยแบบน่ากลัว เราสวยแบบน่ากลัว
พี่แทงขึ้นหน้าเลยครับ
เนี่ยเป็นน้ำใสนะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าวันข้างหน้าเราจะไม่เข้าใจ เราต้องหวังใจไว้ว่ามันมีโอกาสที่วันข้างหน้าเขาอาจจะทำได้ที่ประเภทแรกรู้ทำไม่ได้เลยไม่มีทางเลยพวกนี้ตรงอย่างเดียวพวกที่สองเนี่ยคือผลขึ้นมาแล้ว
บ่ายสี่โมงครับพวกมิน
ประเภทนี้ก็พอพอฟังทำได้บ้างนั่งฟังได้แต่เฉยๆไม่ปฏิบัติไม่อยากรับรู้อะไรพวกนี้ก็ยังรู้ทำตามไม่ได้เหมือนกันแต่โอเคฟังได้ไอ้พวกแรกเนี่ยไม่ฟังเลยหรือฟังไม่รู้เรื่องเลยไอ้พวกเนี้ยฟังได้แต่ยังไม่คิดจะขวนขวายในการทำอะไรไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากการได้ยินได้ฟังธรรมพวกที่สามเนี่ยคือพวกปิ่มน้ำอันนี้ยังไม่โผล่พวกเนี้ยรู้เรื่องทำได้แล้วตั้งใจฟังแล้วแต่ยังไม่ลงมือปฏิบัติจริงจังยังไม่ขวนขวายในการทำความเพียรรับรู้มาแล้วรู้แต่ยังละไม่ได้รู้หมดแต่อดไม่ได้อย่างเงี้ยนะในลักษณะประมาณนี้แล้วก็อันสุดท้ายคือโผล่พ้นน้ำพวกเนี้ยคือพวกบรรลุเลย ฟังแป๊บเดียวบรรลุทำได้เลยอย่างเงี้ยรู้เร็วชัดเจนแล้วก็โผล่พ้นเลย อันนี้สี่ประเภท
โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ ป่าเสม็ดโบราณนะครับโหนี่ถ้าเกิดว่าใครได้มาตรงนี้เหมาะกับการนั่งสมาธินะอาจารย์
นั่งตรงไหนอ่ะบนต้นไม้เหรอ
ช็อต feel มาก
มามาเดือนเมษาครับก็ตรงนี้จะกลายเป็นพื้นดินฮะ
อาจารย์เรามาอยู่ที่อย่างเงี้ยธรรมชาติตรงนี้ถ้าอาจารย์มาคนเดียวอาจารย์จะให้
โอ้ตรงนี้ตื้นเนาะ
เรียกว่าให้ความสนใจอะไรเป็นอย่างแรกนอกจากความ
ตรงนี้ตื้นมากเลยดูน้ำดิแค่นี้เองหัวเข่า น้ำแค่หัวเข่าครับ ใสใสมากเห็นใบไม้ข้างล่างเลยครับ
มันจะมีภัยอันตรายอะไรกับเราหรือเปล่าก็ต้องมีสติสัมปชัญญะที่เราต้องสนใจคือความปลอดภัยเพราะไม่งั้นเนี่ยเรามาเพื่อปฏิบัติแต่เราไม่สนใจความปลอดภัยของตัวเองสุดท้ายมันก็จะไม่ได้ปฏิบัติไง
อ่า อันนี้ก็จริง สิ่งที่อาจารย์พูดมาแต่ละอย่างเนี่ยเหมือนจะกวนนะแต่ไม่กวนนะเป็นเรื่องจริงนะเป็นความจริง
ใช่ พวกมึงอะกวนกลัวไม่กวนหรอก
อยู่ที่คนฟังเนี่ยฟังแล้วจะเปิดใจขนาดไหน
ถูกต้องอันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริงใช่อันนี้จริงอ่ะไปไหนต่อครับ
เดี๋ยวเราไปสะพานกันต่อ
ได้ครับไปเลย
ไปสะพานเดี๋ยววันนี้เราจะพาอาจารย์เบียร์ไปกระโดดสะพานกันครับ
ใบไม้ตรงนี้
ไป
ครับ น้ำตรงนี้ไม่
น้ำก็จะได้นะครับ
อ๋อเพราะว่าเห็นมันเห็นแบบ
ลงลงได้
เห็นเหมือนมีใบไม้
ปกติที่นักท่องเที่ยวมาก็จะไปจุดจอดแล้วก็สามารถเดินลงถ่าย
พี่เนี่ย
ในน้ำ
ใช่ใช่เราดูคลิปแล้ว
เขาเขาไม่ลึกครับแล้วก็พื้นเป็นทราย
ตัวเองแล้วต้นไม้ไหนหรอที่ที่เป็นแบบว่าต้นที่ปีน
มันมีตัวอะไรไหมครับ
จริงๆไม่ได้ปีน
นั่นแหละแต่ต้นไหนหรอ
มีตัว
มีตัวอะไรอะครับ
อ๋อเขาปีนกันเหรอ
มันดู
เขาจะ
เขาไม่ได้แล้ว
กระเป๋าตังค์หรือโทรศัพท์ก็เก็บ
หมายถึงต้นพวกนี้
ใช่ครับนี่คือต้นเสม็ดที่เมื่อก่อนเขาเป็นต้นหวานแต่เป็นต้นงานที่นิยมถ่ายก็ต้นนู้น
มีไหมจระเข้
ไม่ไม่
จริงครับ
กลัวล่วงไป
คือจริงๆอะ
อ๋อไม่มาเดินได้
คลิปอะ
เดินได้ครับ
ว่ามาปีนไง
ตัวเงินตัวทอง
แล้วตอนแรกเราก็จะให้
ว่าจะลงไปเดินซะหน่อย
เขาปล่อยพี่หมีอยู่นี่ ปล่อยพี่หมีอยู่นี่เลย
แล้วก็มีสัตว์มีตะขาบมีอะไรอย่างเงี้ย
ปิงวาซานเคยมาแล้วบอก เคยมาแล้วบอกจ้า
พี่จ๋าพี่คนขับแล้วเขาผูกโบทำไมเกี่ยวอะไรบ้างคะ
เอ่อผ้าที่ผูกคือเส้นทางที่เรือคายักสามารถพาย
ไม่ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไม่ไม่ไม่
ให้อาจารย์เบียร์ให้อาจารย์เบียร์พูดสักเทปโบนี้เออได้ป่ะได้ป่ะเป็นมุกอะเอ้ยได้เอาป่ะ
เดี๋ยวเขาพูดไปแล้วเขาไม่รู้เรื่องอ๋อให้รู้ว่าอันนี้พายเรือเข้ามาได้
เป็นแบบ
ใช่ครับ
แบบ
เป็นเส้นทางที่เรา
อะไรเงี้ย
เรากำหนดไว้ให้กันหลง
อ๋อ
เป็นเส้นทางที่เรือ
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับสามสีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรใด
เวลาอันไหนผ้าเก่าก็หา
ดีถ่ายไว้เยอะถ่ายไว้เยอะถ่ายไว้เยอะ
มันสลับเป็นสีเขียวสีฟ้าสีส้มหลากหลายแล้ว
ไหนสว่าง
ไม่เขาอาจจะพายเรื่อยเปื่อย
อ่าใช่ครับ
ให้รู้จุด
เพราะมันมีนักท่องเที่ยวหลงมาบ่อย
ๆหนูก็เหมือนเหมือนกันนะเนาะ
น่าเที่ยว
ก็จริง
น่าเที่ยว
กำลังจะถามว่าแล้วเขาจะพายยังไงวะเออ
เราก็ยีบ
และอันนี้เดินไปเอ้ยไม่ใช่มุ่งหน้าไปมันตัน
หนักกว่าเดิมไง
ถ้าน้ำสักฟุตเนี่ยสามารถทะลุเข้าไปได้ ข้างในก็จะสวยมาก
อ๋อหนูเห็นพี่ถอยหลังก็เลย
เป็นอุโมงค์เสม็ดที่ทะลุ
เออเออใช่
ใช่ดูในคลิปอะเนาะ
แต่ว่าต้องน้ำเยอะกว่านี้
ไม่ต้องไปห่วงเขาหรอกจ้าว่ายน้ำเป็นไม่เป็นเขามีชูชีพจ้า
มันเกาะเหรอคะหรือว่า
อืมใช่ครับเป็นพื้นเป็นพื้นทรายครับเป็นเกาะทรายที่
หมายถึงน้ำขึ้นดูตามอย่างเงี้ย
รู้ได้ไงจ้าว่ามีปิงเคยมาแล้วบอก
จะสูงกว่าเราจะได้เข้าไปใน
ลองลงลงดูดิ
ลงไหมพี่ลงลงไหม
พี่หมีลงวะ
ก็ตรงนี้ที่ถ่ายรูปกันไง
ยืน
ให้ลงถ่ายรูปเออ
แสดงว่าไอ้ต้น
ที่จุดท่องเที่ยวไม่ใช่แค่ลงเรือครับจักรยานจะเดินชมธรรมชาติด้านในเพราะสวนพฤกษศาสตร์เราอะงานหลักๆคือต้นไม้
โอ้จักรยานก็ลงได้
รวมสายพันธุ์เพาะขยายสำรวจตามพื้นที่ต่างๆ แล้วก็
นี่เห็นพื้นดินไหม
ส่วนท่องเที่ยวเนี่ย
เดินเดินไปนู่นไม่ได้เลย
ป่าแน่
เป็นปีปีสองปี
ระยองครับระยอง ใช่ต้นทุเรียนไหม พิจารณานิดนึงครับ เนี่ยครับ ดูหน่อย
ปีสองปีสี่ปีเขาเพิ่งมาทำเนี่ยหลงมาพานักข่าวมา
เนี่ย ตอนแรกอะว่าจะลงรู้ป่ะ
ปีสองปี
ตอนแรกอะว่าจะลงในน้ำรู้ป่ะ ปิงบ้าง งูบ้าง จระเข้บ้าง นั่งอยู่บนเรือดีละ ไม่ลงละ
มีอะไร
หลากหลายมาก
ก็ตอนแรกอะว่าจะลงไงแต่ละคนพิมพ์มา ปิงบ้าง งูบ้าง จระเข้บ้างเงี้ยใครจะไปลงล่ะจ๊ะ
ส่วนกลางคืนก็ยังพบว่ามีหิ่งห้อยอยู่ด้วยครับ
อ๋อเอาไฟกระพริบมาติดใช่ไหม จะเอามาว่า
นี่ครับ
แต่สวยดูดิ ดู feel ตรงนี้ดิ สวยมากเลยอ่ะ ถ่ายถ่ายไว้พี่หน่อยตรงเนี้ย สวยมากเลยอ่ะ
มาเข้ามาตอนคืนแล้วมีหิ่งห้อยเลย ปกติจะเจอแค่ป่าชายเลน
สวยอ่ะ
เขาปิดกี่โมง
ผม
โทรศัพท์
ลำผมคือลำสุดท้ายปิดห้าโมงครับ
อ๋อ อ๋อ